OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นองค์กรมาออกรายการนี้ได้ครับเราให้คุณโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบตรงไปตรงมาครับเชิญนะคุณกิ๊กซี่เปิดรายการต้องมีข้อคิดนิดหนึ่ง
ค่ะวันนี้เรามาดูข้อคิดที่นำไปปรับใช้ในธุรกิจของท่านค่ะรองเท้าใหม่ใครๆก็อยากมีและเสียใจที่ไม่มี จนได้เห็นคนที่ไม่มีแม้กระทั่งเท้า
อืม
อุปสรรคเป็นได้ทั้งบันไดก้าวขึ้นไปหรือเป็นภูผาที่ขวางกั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมุมไหนและความสุขมีมากเพียงไรขึ้นอยู่กับว่ามีความทุกข์มาเปรียบเทียบมากแค่ไหนค่ะ
อืม อืมบางทีเราเห็นคนอื่นเขามีรองเท้าใหม่ๆใครๆก็อยากได้นะฮะแล้วก็รู้สึกเสียใจที่
ค่ะ
เราไม่มีเหมือนเขาแต่อย่าลืมนะฮะถึงเราจะไม่มีรองเท้าเนี่ยแต่เรายังมีเท้า
ค่ะ ใช่
นะฮะชีวิตในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองมุมไหน
ค่ะ
มองอุปสรรคโอ้โหเป็นเรื่องที่กีดขวางความสำเร็จหรือจะมองอุปสรรคเป็นบททดสอบแล้วก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปได้ก็ทำให้คุณได้ความสำเร็จเกิดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือพัฒนาตัวเองขึ้นไปคนข้างๆผมเนี่ยก็เคยเจออุปสรรคในการทำงานมาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อเกาะเพชรอนาพรนะครับทำธุรกิจรับพิมพ์สติกเกอร์ครับผม
ครับใช้ชื่อธุรกิจว่า
Sfixker ครับ
Sfixker
ขาวสวยคมเป๊ะครับ
นะฮะ เอาละนะเข้าไปดูนะครับ Facebook ของเขานิดหนึ่งนะครับที่มาของคำว่าขาวสวยคมเป๊ะคือ
คือเริ่มจากอย่างแรกเลยครับขาวก็คือ เครื่องพิมพ์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถพิมพ์สีขาวได้แต่เครื่องของผมเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ครับ
อืม อ๋อ
ครับส่วนสวยก็คือ
สวยก็คือชิ้นงาน
ใช่ครับผมเพราะว่าเราใช้หมึกพิมพ์หมึกแท้
อืม
ทำให้สีสันมันออกมาสดใสสวยงามครับ
โอ้เยี่ยม
ครับ
คมกับเป๊ะนี่บ่งบอกให้รู้เลยว่าคุณเป็นคนเนียบมากส่งมอบงานต้องดีที่สุด
<laughs> ครับคือคมเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจาก
นะ
ความละเอียดที่สูงของเครื่องด้วย
อื ม
เวลารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถพิมพ์ให้มันยังชัดเจนเทียบเท่าต้นฉบับจริงได้มากที่สุดครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าผมว่านะอุปกรณ์ดีแล้วคนที่ทำงานเนี่ยนะครับมีวิธีคิดที่ดีเนี่ยรวมกัน2สิ่งเนี่ยธุรกิจจะไปได้สวยงามมากนะฮะขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนครับ
ครับ
ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท .com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายขายดีอยู่แถวเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรนะครับ ชามโตก๋วยจับยวนต้นตำรับแท้กว่า 80 ปี สูตรเวียดนามจากอุบลราชธานี ธุรกิจต่างๆครับติดต่อโฆษณาได้เลยเต็มที่ผ่านรายการนี้นะครับ เชิญคุณแนะนำธุรกิจเลยฮะสฟิกเกอร์ขาวสวยคมเป๊ะ เชิญ
ครับผมสติกเกอร์ของเราเนี่ยรับผลิตสติกเกอร์คุณภาพดีราคาเหมาะสมครับ
ครับ อืม
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยมันเกิดจากที่ว่าผมมีบริษัทเกี่ยวกับรับออกแบบและผลิตสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
แต่ลูกค้าที่เป็น SME ระดับล่างถึงระดับกลางหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการงานสิ่งพิมพ์ด้านสติกเกอร์ เขาสู้ราคาไม่ไหว ผมเลยเปิดแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับตลาดตัวนี้
อืม
ครับผม
อธิบายวิดีโอที่คุณนำมา
อ๋อว่าวิดีโอตัวนี้คือตอนนี้เครื่องเราเนี่ย พิมพ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังตัดอยู่ซึ่งเครื่องพิมพ์ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะของจีนหรือของญี่ปุ่นส่วนมากเนี่ยจะพิมพ์ได้อย่างเดียว
ครับ อืม อืม ครับ
และตัดได้อย่างเดียว แต่ที่บอกว่าสโลแกนของเรามีคำว่าเป๊ะด้วยเนี่ย
ขาวสวยคมเป๊ะ
คือว่า ใช่ครับเป๊ะนี่มันมาจากการตัดของเราด้วยคือเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ตัดได้ในตัวเดียวเลย
อืม
ทำให้ประหยัดเวลาและมีความแม่นยำในงานมากที่สุดครับ
อืมคุณรับงานประเภทไหนบ้างครับ
จริงๆก็ส่วนมากจะเป็นฉลากสินค้าซะส่วนมากครับผม
อืม
ตั้งแต่พ่อค้าแม่ค้าเครื่องสำอาง ร้านเบเกอรี่จนไปถึงบริษัทที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นจนถึงห้างก็มีครับ
ครับ อ่ะ ถ้าพูดถึงคนทำสติกเกอร์มีมากมายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อะไรทำให้สติกเกอร์โดดเด่นแตกต่างและตอบโจทย์ลูกค้า
เรื่องความเหมาะสมและความสมดุลของราคากับคุณภาพงานมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่า ราคาที่ตั้งเนี่ยเป็นราคาที่ไม่สูง
ครับ
เป็นราคากลางและ คุณภาพงานที่ได้เนี่ยเป็นคุณภาพงานที่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้ลูกค้าเริ่มสั่งผลิตกับเรามากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ผลิตวันละประมาณ10-12ชั่วโมงขั้นต่
อืมทำงานตลอดเลยนะฮะนี่คือชิ้นงานที่คุณบอกใช่ไหมฮะเครื่องตัวนี้ของคุณมูลค่า
ำครับ ใช่ครับ ก็ การทำแบรนด์สติกเกอร์ของผมเนี่ยตอนนี้คือเงินลงทุนทั้งหมดรวมไปเนี่ย มันก็ หลักล้านครับผมแต่ว่าเครื่องเนี่ยมันก็ราคาไม่ถึงล้านหรอกครับมันมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นมาเพิ่มเติมด้วยครับ
อืม ครับ โอเคนะครับไปดูภาพนิ่งที่เขาเตรียมมานะครับคุณเล่าไปด้วยนะฮะ
ครับผม
อธิบายความเป็นตัวตนของสติกเกอร์เยอะๆครับเชิญฮะ
ครับ
อธิบายเลยครับ
อ๋อก็สติกเกอร์อย่างที่บอกว่าของเรามีสโลแกนว่าขาวสวยคมเป๊ะนะครับ
อืม
งานของเราที่ออกมาจากเราเนี่ยก็คือคุณภาพดี และบางงานบางประเภทรูปแบบบางรูปแบบ ที่อื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้
ครับ
ครับผมเพราะว่าเราใช้วัสดุดีเครื่องดีหมึกแท้และเรายังมีบริการที่ครอบคลุมครับผมก็คือจริงๆแล้ว
อืม
เรายังมีเรื่องของการออกแบบ
อ่ะ
การตรวจ
ดูภาพไปด้วยครับเชิญฮะ
ครับผม
ว่าไป
ก็
ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานครับผมอันนี้จะเป็นการพิมพ์พวกสลากสินค้าหรือว่าพิมพ์เทคสำหรับแปะใน
อืม
report ลูกค้า
อืม
แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับแปะหน้าซองยาแล้วก็เขียน
ครับ
รายละเอียดลงไปตัวนี้เป็นฉลากสินค้าเครื่องสำอางเหมือนกันครับผม
อืม อืม
ก็คือจริงๆรูปแบบ ต่างๆที่ลูกค้าต้องการทำเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้
อืม
สามารถมาคุยกันก่อนได้ว่า รูปแบบที่เขาต้องการเนี่ยมันเหมาะจะทำแบบไหนเรายินดีให้คำปรึกษาด้วยครับไม่ได้รับงานอย่างเดียว
อืมก็คือเราเป็น
ครับผม
ธุรกิจเล็กๆ
ใช่ครับผม
ทำที่บ้านเป็นโฮมออฟฟิศ
ใช่ครับผม
นะแต่ว่าจุดขายของเราคือเราใส่ใจกับ job แต่ละ job มันสำคัญกับเรา
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะอ่ะเชิญกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับ
ถูกครับ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present the Sfixker, the quality sticker hub that can answer your need about the sticker. So for those of you who want more details about the product, kindly contact the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
นี่นะฮะ ขาวของเขาก็คือเครื่องพิมพ์ของ Sfixker มีความโดดเด่นตรงที่สามารถพิมพ์สีขาวได้ขณะที่เครื่องพิมพ์ทั่วไปอาจทำไม่ได้คมคืองานละเอียดสูงถึง
ครับ
1,440 dpi นะฮะเป็นงานละเอียดมากที่เขาให้ความสำคัญคมนะฮะ คมก็คือละเอียดสูงนะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็สวยแน่นอนฮะต้องส่งมอบชิ้นงานที่สวยแล้วก็มีลูกค้าขาประจำเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเขามากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับโอเคขอบคุณมากคุณเกราะเพชรอนาพรนะฮะ
ครับผม
Sfixker ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านเลยขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดีSME ขายรวยธุรกิจทุกธุรกิจนั้นมีคุณค่าถ้ามารายการนี้ครับ